อากาศของพ่อพ่อมันสินะท่า
ได้ผมข้ามนี่
ครับ
อืม
ยุ่ง
อะไรยังมุมกล่องเลย
อาจจะผักชีตัว มา มาดูนะครับว่ามัน ชนกรงไหมจมูกรูจมูกจมูกแตกไหม ฝั่งนี้ใช่ไหมครับผมฝั่งนี้เนาะมา ปูไปเอาโยกกรงมาทั้งเหนียวเนี่ย เจ้ากง กรงลูกปูน่ะ เอานี่ไป
เอามาเบิดเล่นมาผู
เอาผูเนี่ยกรงเดียว